เดี๋ยวกิจกรรมต่อไปของเรา กิจกรรมต่อไปของเรานะคะ เป็นการ กล่าวสุนทรพจน์นะคะของนักเรียนตัวแทนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และนักเรียนตัวแทนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะ ตัวแทนของเราก็ได้มารอเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวช่วงนี้ก็ให้พวกเราตั้งใจฟังในสิ่งที่เพื่อนๆพูดนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เพื่อนๆพูดเนี่ยก็จะสอดคล้องกับธีมงานของเราในวันนี้ก็คือรักโลกรักชีวิตรักโลกรักชีวิตต้านโควิดด้วยวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนๆหน่อยค่ะ
ศึกษาปีที่สามทับสองเป็นตัวแทนจะมากล่าวสุนทรพจน์ของนักเรียนชั้นม.ต้น เรื่องรักโลกรักชีวิตต้านโควิดด้วยวิทยาศาสตร์ ในอดีตโรคระบาดที่ร้ายแรงที่สุดคงไม่พ้นโรคอหิวา หรือที่รู้จักกันดีในโรคห่าที่สามารถฆ่าชีวิตได้นับหลายร้อยคน ด้วยเมื่อในสมัยก่อนไม่มีทางรักษาให้หายได้ เพราะผู้คนยังไม่สามารถหยิบเอาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เข้ามาช่วยในการผลิตวัคซีนหรือยารักษาโรคทำให้ ผู้คนที่ป่วยต้องล้มตาย ส่วนโลกในยุคปัจจุบันก็ต้องเผชิญกับโรคร้ายแรงอีกครั้ง กับโรคร้ายแรงที่มีชื่อว่าโควิด โควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบไปทั่วโลกที่ฆ่าผู้ชีวิต ฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้วกว่า สามสิบ ล้านราย โดยสหรัฐอเมริกามีผู้ติดเชื้อเป็นอันดับหนึ่งของโลก ส่วนของประเทศไทยอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ของโลก ถึงแม้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังคงทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง แต่เราสามารถป้องกันได้โดยการสวมใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ ส่วนผู้คนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ ควรกักตัวอยู่บ้าน สิบสี่ วัน หากมีอาการควรเข้ารักษาที่โรงพยาบาลทันที หากไม่มีอาการก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ ทั้งนี้หากผู้ป่วยคนใดที่รักษาจากโรงพยาบาลจนหายดีแล้ว สามารถเข้าร่วมบริจาคพลาสมากับสภากาชาดไทย เพื่อใช้พลาสมาในการช่วยรักษาผู้ป่วยโควิดรายอื่นๆต่อไป สุดท้ายนี้ขอให้เราทุกคนปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัด เพื่อเป็นส่วนช่วยให้สังคมไทยและสังคมโลก สามารถเดินก้าวหน้าข้ามการระบาดของโรคร้ายที่ยังไม่มีการรักษา และปรับตัวสู่การใช้ชีวิตแบบ New Normal ได้อย่างมีความสุขขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชยาพันธ์บุญสวัสดิ์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง เป็นตัวแทนนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลาย พูดสุนทรพจน์ เรื่องรักโลกรักชีวิต ต้านโควิดด้วยวิทยาศาสตร์ จากวิกฤตการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้สถานการณ์หลาย ๆ อย่างในชีวิตประจำวันของเราทุกคนเปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การทำกิจกรรมในที่ต่าง ๆ ต้องมีการป้องกันและดูแลตัวเอง เพื่อป้องกันการติดเชื้อ ซึ่งสาเหตุหลักของการแพร่ระบาดของโรคอย่างรวดเร็วนั้นคือ วิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปในยุคสมัยโลกาภิวัตน์ สังคมที่เพิ่มมาพร้อมกับพลวัตที่เลื่อนไหลอย่างรวดเร็ว ผู้คนที่ใช้เงินซื้อความสะดวกสบาย และความสุข นิยมกิน ดื่ม เที่ยว ใช้ชีวิตอยู่นอกบ้านมากขึ้น อยู่คนเดียวน้อยลง และที่สำคัญวิถีชีวิตที่ไม่อยู่นิ่ง ทำให้มีการเคลื่อนย้ายประชากรมากขึ้น การการเดินทางไปในที่ต่างๆมากขึ้น และคนจำนวนมากทำงานต่างบ้านต่างเมือง ส่งผลให้ไวรัสแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว เมื่อสถานการณ์เริ่มรุนแรง ภาครัฐยกระดับมาตรการควบคุมการติดเชื้อ ประกาศลดการเดินทางไปต่างประเทศ งดการประชุม และชุมนุมสังสรรค์ ปิดสถานที่ทำงาน และสถาบันบันเทิงหลายแห่ง รวมถึงสถานศึกษาทุกแห่ง ผู้บริโภคผู้บริโภคแห่แหนกักตุนสินค้า และพ่อค้าแม่ค้าโกงราคาสินค้าไปพร้อมๆกัน และประชาชนออกจากบ้านน้อยลง การทำกิจกรรมต่างๆ ลดลงไปโดยปริยาย มนุษย์เริ่มพึ่งพาธรรมชาติโดยการล่าสัตว์และการหาผลประโยชน์ในป่า ต่อมาเริ่มเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ไว้เป็นอาหารและพาหะ จนมาวันหนึ่ง มนุษย์เริ่มเหิมเกริม และพยายามเอาชนะธรรมชาติ เช่น ได้ล่าสัตว์ป่าจนสูญเสีย และทำให้มนุษย์ได้รับผลกระทบ เมื่อมนุษย์เสียสมดุล มนุษย์จึงเริ่มได้รับความเดือดร้อน และหลายหลากหลายที่โรคระบาดใหญ่เกิดขึ้นจากเชื้อโรคในสัตว์ที่ติดต่อมาสู่คน เช่น กาฬโรคจากแบคทีเรียในหมู โรคอีโบลาที่มีค้างคาวผลไม้เป็นพาหะ ไข้สเปน ไข้หวัดนก โคโรนาไวรัสที่เราเผชิญอยู่ในปัจจุบัน สันนิษฐานว่ามาจากค้างคาวมงกุฎที่พบในจีนสองสายพันธุ์ ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับความหวังในการสกัดกั้นเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เมื่อวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ในระยะทดลองของบริษัทโมเดอร์นา บริษัทเทคโนโลยีชีวภาพ สัญชาติอเมริกัน และร่วมพัฒนาโดยนักวิจัย สถาบันโรคภูมิแพ้ และโรคติดต่อแห่งชาติ สหรัฐมีการสร้างภูมิต้านทานที่ดี วัคซีนขึ้นทดลองชุดนี้ คือ ถือว่าเป็นชุดแรกที่ทดลองในมนุษย์ และยังอยู่ในขั้นตอนการทดลองระยะแรกที่ทดลองการใช้วัคซีนในปริมาณน้อย ช่วงโควิด สิบเก้า ทำให้เราจำเป็นและจำยอมเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิต มาตรการป้องกันตัวเองหลากหลายอย่าง ทั้งการใส่หน้ากากอนามัย หรือการล้างมือบ่อยๆ ก็ยังต้องเบียดเบียนธรรมชาติ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เช่น การกักตัว การปิดสำนักงานชั่วคราว การงดการเดินทางไกล หรือเดินทางไปต่างประเทศ ถึงอย่างไรก็ตาม การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้ช่วยเตือนสติให้เราดำเนินชีวิต และไม่ประมาท และเตือนว่าเราโชคดีแค่ไหนที่ยังมีลมหายใจ มีเวลาขัดเกลาจิตใจให้มองเห็นความเปลี่ยนแปลงและยอมรับกฎธรรมชาติ ขอบคุณค่ะ
การแข่งขันวาดภาพวันวิทยาศาสตร์เนาะสุดท้าย